เสือมันไม่ต้องคำราม แค่นอนก็สะเทือนทั้งป่า อำนาจที่ไม่ต้องขยับ เดชะที่ไม่ต้องเปล่งเสียง แต่ใครเห็นก็ไม่มีใครกล้าเฉียดใกล้ เสือนอนกิน พลังของผู้ที่เหนือกว่าทุกการเคลื่อนไหว และวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จัก พระสมเด็จเสือนอนกิน หลวงปู่ศิลาสิริจันโท แห่งวัดพระธาตุหมื่นหินครับสวัสดีทุกท่านครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่หลายๆคนต่างเฝ้ารอนะครับ และนี่คือพระสมเด็จเสือนอนกินนะครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทแห่งวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับ รุ่นนี้ออกที่ธรรมอุทยานนะครับ เดี๋ยวเราไปคอยติดตามชมเรื่องราวของรุ่นนี้แล้วก็ไปส่องพระแท้องค์จริงกันได้เลยครับ เสือไม่ใช่แค่สัตว์ที่ดุร้ายในป่า แต่มันคือสัญลักษณ์ของอำนาจ ตบะ เดชะ และพลังจิตที่แข็งแกร่งใครพบเห็นล้วนแต่ยำเกรงครั่นคร้าม แต่ในความน่าเกรงขามนั้นยังแฝงเสน่ห์บางอย่างไว้ลึกซึ้ง เสือคือสัตว์ที่ทำให้คนทั้งกลัวและลุ่มหลงในคราเดียวกัน วัตถุมงคลสายเสือจึงไม่ใช่แค่ของขลังธรรมดา แต่เป็นเครื่องรางสายฤทธิ์ที่รวมทุกพลังในจักรวาล ทั้งเสน่ห์ เมตตา มหาอำนาจ ตบะ เดช ฤทธิ์ มหาปราบ มหาชนะ แคล้วคลาดคงกระพัน กัน แก้ เสริม พลังงานลบหรืออัปมงคลทั้งหลายมิอาจกำกายได้เลย แต่ในโลกมนุษย์เสือยังถูกนำมาเปรียบเป็นอำนาจที่ไม่ต้องขยับตัว คำว่าเสือนอนกินจึงหมายถึงผู้ที่อยู่เหนือการกระทำ ไม่ต้องลงแรง ไม่ต้องเหนื่อย แค่บงการอยู่เบื้องหลัง แต่สุดท้ายกลับเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์เต็มๆ เหมือนเสือตัวผู้อยู่ในธรรมชาติที่ไม่ต้องล่าเหยื่อเอง แต่พอเหยื่อถูกล่าก็ได้แค่นอนกินอย่างสบายใจ เสือยังเป็นสัตว์ลำดับที่สามในปีนักษัตริย์จีน ตำนานหลายพันปีเชื่อว่าเสือคือพลังสูงสุดในโลก สามารถปัดเป่าภัยพิบัติทั้งสามประการ ได้แก่ไฟ ภูตผี และสิ่งไม่ดี ในวัฒนธรรมจีนนั้น เสือไม่ใช่แค่ตัวแทนของความกล้าหาญ แต่ยังหมายถึงผู้สืบทอดศรัทธา ผู้ส่งต่ออานุภาพและความสุข จึงมีคติที่ว่าเสือคืออำนาจ คือความกล้าหาญ คือพลังชีวิตที่เคลื่อนไปข้างหน้าอย่างไม่หวั่นไหว สำหรับพระสมเด็จเสือนอนกินนะครับ เป็นวัตถุมงคลสายฤทธิ์ที่รวมพลังไว้ครบทุกด้าน เชื่อกันว่ามีพุทธคุณเมตตามหาเสน่ห์ มหานิยม มหาอำนาจ มหากัน แล้วก็มหาอุด มหาปราบมหาชนะแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ เด่นทั้งด้านลาภยศและการสะกดพลังอัปมงคลรอบตัว เสือนอนกินจึงไม่ได้เป็นเพียงเครื่องรางแห่งอำนาจ แต่เป็นตัวแทนของผู้ที่อยู่เหนือกว่าอย่างแท้จริง และเพื่อให้พลังทั้งหมดทำงานได้อย่างเต็มศักยภาพ จึงต้องประกอบพิธีกรรมเข้มขลังอย่างจริงจังสำหรับพระสมเด็จเสือนอนกินหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ เข้าพิธีพุทธาภิเษกถึง สาม วาระด้วยกันครับ โดยวาระที่สามนะครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาเก้านาทีครับ ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่มหาศิลาจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ได้มีการประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษกวาระที่สาม ซึ่งเป็นวาระสุดท้ายของวัตถุมงคลรุ่นเสือนอนกิน โดยมีหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ เมตตาเป็นองค์ประธานจุดเทียนชัยด้วยตัวท่านเอง และพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยดับเทียนชัยครับ ท่ามกลางพระเกจิผู้ทรงวิทยาคมครบทั้ง ห้า ภาคทั่วประเทศไทยครับ เหนือกลางอีสานตะวันออกและใต้ พิธีกรรมถูกประกอบอย่างเข้มขลังตามแบบมหาพุทธาภิเษกสายเต็มสูบ ที่ตำราโบราณระบุว่าครบทุกทิศพลังงานถึงพร้อม พระเกจิร่วมอธิษฐานจิต อาทิเช่น พระอาจารย์ประสูติวัดในเตานะครับ หลวงพ่อสง่าครูบาอริยชาติ พระอาจารย์ดิเรกวัดหนองทรายนะครับ พระอาจารย์สุริยันโคสปัญโยนะครับ พิธีนี้ไม่ใช่แค่เสกพระเครื่องครับ แต่เป็นการปลุกพลังงานหลอมรวมพลังแห่งพุทธคุณเสือและครูบาอาจารย์ไว้ในองค์ พระสมเด็จเสือนอนกินอย่างแท้จริงครับ ชมองค์จริงนะครับสำหรับ พระผงเสือนอนกินหลวงปู่ศิลานะครับ มาเริ่มกันรายการที่ สิบแปด นะครับ เป็นเนื้อผงก่อนนะครับ รายการที่ สิบแปด เนี่ยเป็นเนื้อผงรบพุทธคุณหลวงปู่ศิลานำฤกษ์นะครับนำฤกษ์รุ่นพิเศษนะครับจำนวนการสร้างเนี่ย สามพัน องค์นะครับ ก็จะแบ่งเป็นรายการพิเศษเยอะเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยนะ นี่ครับสกรีนแบบนี้ทีมพี่เสือนะจะมีบอกนะ แม่เซอร์ไพรส์ต้องมาแล้วงานนี้ นี่ครับ นี่ ปึ๊บพระสมเด็จรุ่นเสือนอนกินนำฤกษ์นะครับหลวงปู่ศิลาเมตตาธรรมอุทยานรายการที่ สิบแปดฮึบ อะไร เฮ้ย โอ้โห รายการอะไรเนี่ย น่าจะเป็นรายการพิเศษแล้วครับ แม่นี่ครับเขาบอกว่า เป็นอย่างนี้นะ เนื้อผงลบพุทธคุณมหาเทพนำฤกษ์ฝังสมเด็จ เป็นยังไงเอ่ย โอ้โหนี่ครับ แม่ โอ้โหนี่ครับ เป็นหมุดลงไปนะเป็นหน้ากากนะครับนี่โอ้โหสามสีนะสีสันสวยงามเป็นสายลุ้งนะหนาปึ๊กเลยโอ้ยฝังสมเด็จครับ แม่นี่ครับ แม่จำนวนการสร้างเดี๋ยวผมไปดูใบให้นะครับเขาทำออกมาแล้ว หมายเลขสามสิบ สี่นะครับโอ้โหฝั่งสมเด็จนะครับโอ้โหนี่ครับ หนาปึ๊กเลยแม่ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับ นี่ครับมีหมุดนะครับนี่อักขระยันต์แล้วก็เป็นองค์พระนะครับอักขระยันต์ซ้ายขวานะครับ เป็นเสือนอนอยู่นะครับนี่เสือนอนกินนี่ครับ อักขระยันต์นะครับนี่ แม่นี่ครับ ได้หลังสมเด็จเลยแม่นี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 ่ ด้านหลังของผมก็จะเป็นสมเด็จนะครับแล้วก็มีอักขระยันต์นะครับฝังทับลงไปนะครับนี่ เสือนอนกินนะครับธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ปีจัดสร้างปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้วก็ หมายเลขจะตอกลงไปตรงนี้นะนี่ครับ มีโค้ดนะครับนี่ สวยจัดเลยแม่รายการแรกก็มาแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อดีกว่านะครับ รายการแรกก็รายการพิเศษมาก่อนเลยนะ อ่ะรายการต่อไปซึ่งจะเป็นรายการที่อะไรเอ่ยรายการที่สิบเจ็ดนะครับนี่ มาแบบนี้นะรายการที่สิบเจ็ดนี่เขาเป็นอย่างนี้ รายการที่สิบเจ็ดเนี่ยเขา เนื้อผงจินดามณีหลวงปู่ศิรานำเลิกลุ้นนำเลิกพิเศษนะครับจำนวนการสร้างเนี่ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับ โอ้โหแกะเลยแม่ ลุยครับ ฮึบ อะไรเฮ้ย พิเศษอีกหรือเปล่า โอ้โห อะไรเนี่ย เขาบอก เนื้อผงจินดามณีลงยาราชาวดีสร้างห้าแบบแบบละสิบองค์ลุ้นหน้ากากนวะนะ แม่นี่ครับเป็นหน้ากากนวะด้วยโอ้โห เอาเรื่อง หุ้นขึ้นทันทีนะครับโอ้นี่ครับ โอ้ นี่ครับ หน้ากากสิงห์นะครับนี่เห็นไหมฮะ โอ้โหนี่ครับ ลงยานะครับนี่ โอ้โหนี่ครับ ลงยาหนาปึ๊กเลยลงยาหน้าหลังด้วย โอ้โหสร้างน้อยครับองค์นี้เบอร์สิบเจ็ดนะครับ แม่นี่ฮะ เสือนอนกินธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์ปีจะสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับแม่นี่ครับ เดี๋ยวไปดูรายการจัดสร้างนะครับเท่าไหร่นะครับองค์นี้มันพิเศษนะครับนี่ครับจะแตกต่างออกไปนะครับเบอร์สิบเจ็ดนะครับ แม่นี่ครับ ห้าแบบนะครับนี่ลุ้นหน้ากากนวะไม่ใช่ไม่รู้ว่าหน้ากากนวะจะมีกี่องค์นะครับเดี๋ยวลองไปดูนะอ่ะ เดี๋ยวไปดูใบรายการ ปึ๊บ อ่ะมาต่ออีกอันนึงดีกว่า เป็นอย่างไร รายการที่ สิบ เจ็ดเหมือนเดิมนะครับ เป็นเนื้ออะไร ฮึบ โอ้โหฝังตะกรุด มีอะไรหรือเปล่าอุ้ย มีอีกแล้วนี่ แม่เดี๋ยวเขาไปดูในรายการใบรวมนะครับว่าใบรายการเขาออกมานะเขาบอกว่าเป็นเนื้อผงจินดามณี ตะกรุดทองแดงหนึ่งดอกอ่านี่ครับบอกรายการเรียบร้อยเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกัน นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ อือหือนี่ฮะ ระยิบระยับเลยนะ โอ้โหนี่ครับ ยันอยู่ตรงนี้นะเสือนอนกินนะครับนี่ ตะกรุด นี่ครับตะกรุดทองแดงอยู่ใต้เสือนะครับ หนาปึ๊กเลย น่าจะเป็นรายการธรรมดาครับนี่เสือนอนกินธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็เป็นอักขระยันต์มีจีวรด้วยครับ อุ้ยนำเลิกนะครับสองสองแปดหกนะครับแม่นี่ครับ เดี๋ยวจำนวนการสร้างเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนะครับเพราะว่ารายการค่อนข้างเยอะนะครับรุ่นนี้นะฮะ รายการค่อนข้างเยอะอ่ะ เดี๋ยวมาอีกหนึ่งรายการนะครับซึ่งเป็นรายการที่สิบหกนะครับรายการที่สิบหกมาในกล่องใหญ่เลย เนื้อว่านเงินไหลมาหลวงปู่ศิลาตะกรุดเงินสองดอกกำไรคู่พิเศษนะครับ จำนวนการสร้างเนี่ยหกร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะ แม่เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า อ่ะ เขาเขียนมีสติกเกอร์นี่ด้วยนี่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 แม่นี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 ่ อ่ะ อุ้ย มาในกล่องอย่างดีนะเขาบอกรายการที่สิบหกนะครับนี่ตรงกับหน้ากล่องนะเฮ้ย ดูดิผมจะได้รายการพิเศษหรือเปล่านะ รายการพิเศษต้องมานะชั่วโมงนี้ ป๊าบ มีอะไรเปล่า โอ้ฟองน้ำนะกระดาษมาที่อย่างนี้แม่ไม่มีนะ <laughs> เป็นรายการธรรมดานะ รายการธรรมดานี่เป็นอะไรนะรายการที่สิบหก เนื้อว่านเงินไหลมาอ๋อกำไรทองคู่ตรงตรงนะตรงตาม ไม่ได้เซอร์ไพรส์นะครับเป็นรายการปกตินะครับโอ้โหนี่ครับกำไรไหลคู่นะครับนี่ โอ้โหนี่กำไรเงินตะกรุดคู่กำไรที่แขนคู่นะครับ เขียนไว้นะ หก ตะกรุดเงินสองดอกกำไรอ๋อนี่กำไร นะครับ โอ้โหคมชัดลึกดีจังเลยนะ แม่นี่ครับ โอ้โหนี่ฮะ โอ้โหมีเศษมีแบงค์นะครับนี่ หมายเลขห้าสองเจ็ดนะครับเสือนอนกินธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับนี่ โอ้ยเนื้อเนื้อปึ๊กเลยนะรุ่นนี้นะ นี่ครับ เกษาหรือเปล่านะ โอ้โหนี่นี่ โอ้โห สวยจริงๆนะครับสำหรับเนื้อผงนะ แม่ ก็ยังมาไม่ครบนะครับขาดเป็นบางส่วนวันนี้ผมรีวิวให้เพื่อนดูก่อนนะอ่ะ เดี๋ยวมาดูรายการเหรียญกันบ้างนะครับเหรียญเนี่ยรายการที่สิบเอ็ดเขาบอกว่า เป็นเหรียญเนื้อทองแดงมันปูรุ้นนะครับนี่ลุ้นทองแดงผิวไฟลุ้นชุบซาตินลุ้นตอกเก้ารอบหรือว่าลุ้นพิเศษนะครับรวมการสร้างเนี่ยเท่าไหร่เอง รวมการสร้างรวมเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญเท่านั้นครับอ่ะเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับเผื่อจะด้วยเพื่อนๆได้ดูหลายๆแบบนะครับมาในกล่องสีเหลืองนะครับเขียนว่าเหรียญนะครับนี่ นะครับจะมากล่องแบนกว่านะครับ อ่ะ สกรีนก็สีเหลืองนะนี่ครับรายการที่สิบเอ็ดเขาเขียนว่าเหรียญนะเหรียญพระสมเด็จ อืมเปิดเลย ป๊าบ เป็นโอ้เป็นลุงนะครับนี่ เป็นลุงป๊าบ โอ้โหนี่ครับ นี่ฮะ โอ้โหปั๊มนี่ครับเห็นไหมรัศมีนะเป็นเส้นเลยนะเป็นเส้นลายกระแทกเป็นเส้นเลยนะ นี่ครับเม็ดกลมบล็อกเลยโอ้โห คมชัดลึกทุกสัดส่วนเลยนะครับเสือนี่ แม่เหรียญนี้ถือว่าสวยมากเลยนะนี่ครับ โอ้โหนี่ฮะ ข้างหลังเป็นยังไง จะบางกว่าผงนะครับนี่ มีโค้ดคำว่ารวยนะครับนี่ฮะ แล้วอักขระยันต์ครับนี่ ล้านล้าน เสือนอนกินหมายเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้านะครับ ธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับปีสองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับแม่นี่ครับโอ้โห อันนี้น่าจะเป็นเนื้ออะไรวิ เนื้อ ทองแดงน่าจะเป็นทองแดงมันปูนะครับ แม่นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวไปชมอีกรายการหนึ่งเผื่อได้อีกเหรียญหนึ่งเพื่อนๆจะได้ ดู หลายๆแบบนะครับ อ่ะ มาต้องมีเซอร์ไพรส์แล้วงานนี้เซอร์ไพรส์ต้องมา ติด อ่ะ ฮึบ สีอื่นมั้ง แม่ยังเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งเหมือนเดิมนะครับทองแดงมันปูนะ อ่ะ นี่ครับ นี่ทองแดงมันปู ฟึบโอ้โหนี่ครับเงาวิบเลย มีโค้ดที่ตำแหน่งเดียวกันนะนี่ฮะตำแหน่งเดียวกันนะโค้ดด้านซ้ายนะครับ แล้วก็หมายเลขหนึ่งห้าสองสามนะครับนี่ แม่นี่ครับ ใช้ได้เลยนะสำหรับเนื้อเหรียญนะอ่ะเดี๋ยวมารายการต่อไปซึ่งจะเป็นรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้าคืออะไร รายการที่ห้าเป็นเหรียญเนื้อนวะลมลุงลงยาแดงลุ้นหน้ากากเงิน ลุ้นหน้ากากเงินจีวรเหลืองห้า ห้าสิบเก้าเหรียญนะครับจำนวนค่าทั้งหมดเนี่ยสามร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญ อืมผมสังหรณ์ว่า ห้าสิบเก้าเหรียญต้องโดนแล้วล่ะอันนี้ <laughs> ต้องโดนสักหนึ่งแล้ว แม่ ฮึบ ขออภัยฮึบ หน้ากากเงินต้องมา หน้ากากเงินต้องมานี้แหละหน้ากากเงิน ลงยาแดงมาแล้ว แม่ยังไม่ได้นะ โอ้โหลงยาแดงนี่ ปึ๊กเลย นี่ครับ โอ้โหลงยาแดงนวะนะ นี่ครับ ลงยาขุดด้วยนะครับนี่ พื้นแดงลงยาจีวรนะครับนี่ เสือนะครับนี่ โอ้โหใช้ได้เลยนะ แม่นี่ครับปึ๊บ โค้ดรวยอยู่ด้านซ้าย มีเฮงด้านขวานะครับที่เฮงเข้ามานะ หมายเลขอุ้ย สองแปดหกนึกว่าหนึ่งแปดหกนะครับแม่นี่ครับ ใช้ตอกนะครับรุ่นนี้ นี่ครับ วิบเลยรวยล้านล้านนะตรงนี้นี่นี่นี่ รวยล้านล้านแล้วก็เป็นอักขระยันนะครับนี่ โอ้โหนี่ครับ เนื้อนวะลงยาแดงนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับ รายการที่อะไรเอ่ยรายการที่สี่นะครับนี่รายการที่สี่ผมมีสององค์ มีอะไรมั่ง รายการที่สี่เนี่ยก็คือเนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับจำนวนการสร้างหนึ่งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับ อ่ะมีสององค์เดี๋ยวเปิดหนึ่งองค์นะครับนี่ อ่ะลุย นี่ครับเหรียญเนื้อเงินเลยนะ ฮึบ กล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินนะครับ เขาบอกมีลุ้นอะไรเปล่า รายการที่สี่ลุ้นเงินลุ้นซาตินต่อเก้ารอบสิบเก้าเหรียญอืม หนึ่งในสิบเก้าต้องมาแล้ว เงินซาตินต้องมาแม่ โอ้นี่ครับกล่องเขาเขียนอย่างนี้เลยนะเหรียญพระสมเด็จรุ่นเสือนอนกินนะครับนี่ เป็นเนื้อเงินนะครับนี่ เป็นเนื้อเงิน ซีนเดิมๆเลยอ่ะ ปึ๊บ เป็นอย่างไรนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาส่องกันนะ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับเห็นไหมผิวนะครับนี่ รอยกระแทกเป็นรัศมีเต็มเหรียญเลยนะนี่ครับโอ้โหนี่ครับ โอ้โหนี่ฮะ ขอบลึกดีจังเลยนะ นี่ครับโอ้โหเล็บเสือเตรียมตะปบนะครับแม่นี่ครับนอนอยู่นะเสือนอนกินนะครับ แม่นี่ฮะ ฮึบ หมายเลขอุ้ยหมายเลขสองหลัก หมายเลขเก้าสิบหกนะครับแม่เลขมงคลมาอีกแล้วโค้ดรวยนะครับ มีโค้ดสามตัวรวยล้านล้านเสือ เสือนอนกินนะครับนี่ธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์จะสร้างปีสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับแม่นี่ครับ แม่สวยจัดเลยนะสำหรับ โลหะนะอ่ะ เนื้อเงินมารายการที่สามมาเลยนี่ rare item เลย rare item เลย เหรียญเนื้อเงินลงยานะครับลุ้นลงยาสิบ ลุ้นลงยาลุ้นเสือลงยาสิบเก้าร้อยสิบเก้าเท่าไหร่ สิบเก้าเหรียญแค่นั้นเองต่อเก้ารอบ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่สร้างทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินลงยาแดงรายการที่สามอ่ะ อืมเซอร์ไพรส์ต้องมาแล้วงานนี้ อ่ะเซอร์ไพรส์ต้องมา ปึ๊บ ยังไง มา เป็นยังไงเซอร์ไพรส์หรือเปล่า เฮ้ย แปลมาในกล่องสีเขียวนะครับลงยาแดงนะนี่ครับสร้างแค่ร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะ อ่ะดูดิ นี่ ฟาบ โหลงยาจีวรนะ นี่ครับลงยาจีวรลงยาพื้นแดงเป็นลงยาขุดนะครับ เสือไม่ลงยาเท่ากับว่ารายการธรรมดานะครับนี่ แม่ไม่โดนรายการพิเศษอะโดนแต่เนื้อผงนะ ฮึบ หมายเลขอะไร หมายเลขสี่สิบเอ็ดนะครับเสือนอนกินธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์แม่วันนี้ได้เลขสวยนะรวย นะครับมีโค้ดคำว่ารวยนะครับ นี่ครับใช้ตอกทั้งหมดนะครับตำแหน่งเดียวกันนะ นี่ครับ แม่เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่สวยงามเลยนะ นี่ครับ โอ้โหนี่ฮะ สวยจัดเลยนะสำหรับเนื้อเงินลงยาแดงนะสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าองค์เดี๋ยวผมดูใบรายการให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาออกมาแล้วนะทำเนียบนะครับเดี๋ยวผมเทียบไอ้นี่ดีกว่าเทียบระหว่างเนื้อเหรียญกับเนื้อผงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะนะครับนี่ครับ เนื้อเหรียญกับเนื้อผงจะเป็นอย่างนี้นะมีสองแบบนะครับสำหรับรุ่นนี้นะแล้วก็รายการเซอร์ไพรส์ต่างหากนะครับความหนานะครับ ด้านหลังเหมือนกันนะจะเปลี่ยนเป็นเนื้อผงกับ โลหะนะครับแล้วก็เนื้อแตกต่างกันออกไปนะครับ ก็พลาดไม่ได้เลยนะครับรุ่นนี้นะครับของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับรุ่นสมเด็จเสือนอนกินครับท่านใดสนใจวัตถุมงคลของทางร้านนะครับก็โทรหรือว่า add ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอไว้ได้เลยนะครับรับประกันพระแท้ทุกรายการนะครับจัดส่งไปรษณีย์ไทยแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับเดี๋ยวมาพบกับเต้ยชนินทร์ได้ใหม่ใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับผม